สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง iris vs ออกัสทีวีนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นกับน้องหนูค่ะอลิสคนนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านค่ะ
ไหนที่การ์ดอะไม่เห็นเลย
ตอนนี้เรากำลังจะมานะคะ
ตามฉันไม่ได้ก่อนเถอะ
ตอนนี้เราจะไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ดูไปทางนี้นะคะ เราจะไปทางนี้กันค่ะ
ดูที่รายชื่อว่าใครนำหน้าเธอก่อนแล้วกัน
ตอนนี้เราจะไปกันก่อนเลยนะคะ 1 2 3 4ตกตายค่ะ เอาใหม่นะคะ
อุ๊ปส์
ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้เราจะไปฝั่งนี้นะคะ โดดข้ามเลเซอร์ค่ะ ตอนนี้น้องหนูก็ไปด่านไกลๆแล้วนะคะ เราจะมาพยายามกันค่ะ ตกเยอะค่ะ เราต้องพยายามเล่น
หนูยากกว่าที่เรา
ให้ตรง นี่ค่ะเราได้แล้วค่ะ
เฮ้ย ตามฉันมาได้ไง
แล้วตกค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
จะได้อันสูงนะคะ จะได้ไม่ตายค่ะ
เฮ้ย โอ้
ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ
โอ้ไม่
ตอนนี้จะมาเล่นกันต่อนะคะ
อย่า ไม่ใช่
นี่เราก็มาถึงด่านนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ตกค่ะ นี่เรามาถึงด่านนี้นะคะ
หนูอยู่ตั้งแต่16ใครจะไปตามฉันนะ
นี้เราจะไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้จะง่ายขึ้นหน่อยนะคะ แค่วิ่ง วิ่ง นะคะ ตอนนี้น้องหนูก็อยู่ด่านที่18 ตอนนี้เราอยู่ด่านที่13นะคะ
ง่ายมาก
มาถึงแล้วค่ะ ผิดด่านค่ะ เดี๋ยวเราลองอีกรอบนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราเจอทางสุดแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ โดดกันค่ะ
โดด โดด โดด
ตอนนี้ไปทางสุดแล้วค่ะ
โดด
เดี๋ยวเราจะมาด่านนี้ค่ะ
โดด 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 โดด
เดี๋ยวมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงด่านที่16ค่ะ ตอนนี้น้องหนูอยู่ด่านที่21ค่ะ นี่เราจะไปทันน้องได้ไหมคะ ต่อไปเราขึ้นใหม่นะคะ โอ้ตกค่ะ
โอ้
ตกตายแก้วค่ะ เราจะขึ้นใหม่อีกรอบนะคะ
ง่ายมาก
ตายแก้วค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ แต่เราต้องพยายามค่ะ
โอ้ย เกือบถึงแล้ว
ตายแก้วค่ะ ไม่รู้สาเหตุเลยนะคะ เราลองอีกใหม่อีกรอบนะคะ ได้แล้วค่ะ
หนูไป26แล้วนะ
เย้ถึงด่านต่อไปแล้วค่ะ เราจะไปกันต่อนะคะ อันนี้ง่ายมากค่ะ ขึ้น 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 ตอนนี้เราไปด่านที่26 ตอนนี้เราอยู่ด่านที่20 เราใกล้ถึงแล้วนะคะ
ไปก่อนนะ อุ๊บ
ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่
โอ้ยหล่นนะ
ตอนนี้เราใกล้แล้วค่ะ อีก5ด่านเราก็จะไปถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องหนูอยู่ด่านที่29 เราใกล้ถึงแล้วค่ะ อีก4ด่านนะคะ
จอย หนูเล่นเรียบไปหน่อย
นี่มาถึงแล้วค่ะ ด่านที่27ค่ะ
โอ้ย ตอนที่27ต้องรีบไปแล้ว
ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่19เหมือนน้องแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ด่าน30แล้วค่ะ ตอนนี้น้องหนูก็อยู่ด้าน หน้าพลาดมากค่ะ ตายแก้วค่ะไม่รู้สาเหตุค่ะ ไม่รู้สาเหตุอีกแล้วค่ะ เล่นตามมาถึงแล้วค่ะ
เฮ้ย
เราจะขี้โกงนิดหน่อยนะคะ ต่อไปเราจะมาด่านนี้ค่ะ วันนี้เราก็มาถึงด่านที่35ค่ะ
โอ้ ลืมไปไอ้ โยกาต้า
อะไรเหรอ ว้าย ทำไมตายอ่ะ
จิ จิเฮ้เฮ้เจ็ดชั้นโอ้ย
ตายแก้วค่ะ ตายแก้วค่ะ ไม่รู้สาเหตุเลยค่ะ มันตายนะคะ
หนูไปแล้วล่ะ
ตายแก้วค่ะ ไม่รู้สาเหตุเลยค่ะ
เดี๋ยวจะพูดตายแล้วตายแล้วไปอยู่ไหนเนี่ย
น้อยนะคะ ตายแก้วค่ะ เราต้องระวังมากๆค่ะ
เฮ้ย
เกมนี้มันยากนะคะ เนี่ยค่ะ นิดเดียวก็ไม่ได้ค่ะ ต้องตรงช่องเป๊ะเลยฮะ
โจ
ตายแก้วค่ะ ไม่รู้สาเหตุเลยค่ะ
หนูอยู่กับเพื่อนนะโอด
นี้ไม่รู้จะตายไปถึงเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่ามันยากมากค่ะ
เขาปรับ easy นะ
แต่โดดเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านนะคะ ดูสิคะ ช้า ตายแก้วค่ะ เห็นไหมคะ มันยากมากค่ะ เราต้องโดดให้ตรงช่องนะคะ
ยากที่ไหนง่ายจะตาย
ห้ามข้าม ข้าม ตายแก้วค่ะ
โอ้
เห็นไหมตายแก้วค่ะ
ตาย
แต่จบไปแค่นี้ก่อนนะคะ
พ่อฉันลืมเช็ค
ด่านพวกนี้ใครอยากเล่นอีกก็สามารถมาอาแฟนเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ